สวัสดีครับเพื่อนๆ พรสงค์ชมชมพระ ไม่มีพระมาให้ชมกัน นะครับเช่นเดิมนะครับวันนี้วันจันทร์ อากาศดี ฝนฟ้าก็ไม่ตกด้วยวันนี้พระมา เสนอชมกันนะครับมีหลายรูปแบบนะครับ ทุกท่านก็มีความสุขกันนะครับ วันนี้ เปิดงานกันแล้วนะครับ แสงแดด สามสี่โมงเช้าก็ รุ่มรวยผมก็รอแสงแดดถ้ามีแสงแดดก็จะเอาพระขึ้นมา หยิบให้พี่น้องได้ชมกันนะครับเป็นพระสมเด็จ แปลกๆพิมพ์กันนะครับจากผู้ใหญ่ใจดี มอบให้มานะครับเดี๋ยวดูองค์นี้ก่อน อันนี้ก็ดูหน้าตาดีเหมือนกันนะครับ เป็นพระสวย เห็นแล้วก็น่าชื่นใจนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพรสงฆ์ ที่ชมและเชียร์ ชมแล้วก็ ตอบ รับกันนะครับกดไลค์กดแชร์ แถมยัง นะครับขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับศูนย์ แปด หกเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หกนะครับ ก็เมื่อวานก็มีคนโทรมาจอง องค์นั้นองค์นี้ได้ครับขอบคุณมากพี่น้อง ที่เดินที่โทรมาจองนะครับพระพรสงฆ์ ไม่ได้ขายเรื่องอะไรครับใครทำบุญเลี้ยงสุนัขจรจัดช่วยผม นะครับวันละพันบาทนะผม ผมคิดเป็นวันนะวันหนึ่งผมจึงใช้ค่าใช้จ่ายค่ายา ค่าอาหารสิบถัง ค่าข้าวสิบถังไก่ห้าสิบโลหัวอาหารวันละกระสอบ ที่ผมดูแลอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็ให้พี่น้องชมกันเต็มอิ่ม องค์นี้ดูหน้าตาสวยนะครับเป็นพระ จากที่ เก็บเอาไว้นะครับ มาให้ชมกัน ครับหน้าตาดีข้างหลังดีนะครับเป็นพระเก่านะ แต่จะถึงยุคสมเด็จหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ให้พี่น้อง ได้รับชมกันอย่าง จุใจเลยนะครับเพราะว่า วันนี้ของดีๆทั้งนั้นพรสงฆ์ขอบคุณท่านมากนะครับเช้ามาก็ใส่บาตรข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วย ครับมีความสุขมากกัน ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยว ดูองค์ที่สองพิมพ์อะไรเอ่ย เดี๋ยวเขาดีเหมือนกันนะครับพิมพ์องค์ที่สอง เป็นพระ สมเด็จนะ หน้าตาเขาก็ดี ครับ แก่งเนื้อปูนนะเป็นปูนแก่ง ครับท่านชอบองค์ไหน ทักทายมาได้นะครับโบกมือทักทายมา ผมก็ จะมอบให้เป็น ของฝันค่าที่ชมกันรับรองพระพรสงฆ์ ไปแฝนพอคอใครรับรองไม่อายใครนะครับ เป็นพระที่สวยเนื้อดี นะครับก็ หวังว่าท่านคงจะ ถูกใจแล้วโบกมือทักทายกันนะครับ ทุกท่านที่ชมพระพรสงฆ์ทุกท่านโชคดีค้าขายกันร่ำรวยนะครับ คิดอะไรก็ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากัน ครับไม่มีอะไรจะมอบให้นะเป็นพระผู้ใหญ่ที่มามอบให้ผมผมก็เก็บมา เก็บไว้ยี่สิบกว่าปีละนะครับ เมื่อวานยังโทรคุยกับโทรคุยกับท่านเรื่อยท่านก็บอกว่า เออขอบขอบใจมากที่เอาพระเสนอออกให้ชมกันนะครับ เป็นพระสมเด็จ เดี๋ยวดูอีกองค์ แถมด้วยวัดนี้เนื้อสวยดีเหมือนกันนะครับ วัดชัยโย หกตลอด เป็นพระที่ผมเก็บสะสมไว้นานแล้วนะครับยี่สิบกว่าปี สมัยก่อนนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ ร้านผมขายเครื่องสังฆภัณฑ์ บ้านอาจารย์เชเขาก็ ตัดผ้าเขาก็เล่าให้ฟังว่าสมัยนั้นเขาไปตัดผ้าอยู่บางขุนพรหมมาสิบกว่าปี หนุ่มๆเย็นมาเขาก็นั่งส่องพระองค์ที่สวยก็สามบาทไม่สวยก็หกสลึง แต่วันนี้ก็ ย้ายมาอยู่ชุมชนประธานพรก็เลยพระอ้าวอาจารย์มาดูกันหน่อยก็ ผมชอบหลวงปู่ทวด เขามีแต่สมเด็จก็แลกกันมั่ง ให้กันไว้ตอนหลังแกย้ายไปอยู่บางขุนพรหมแกก็ เนี่ยเอาพระให้ผมไว้ เยอะเลยนะหลายร้อยองค์ กับเพื่อนๆเขาก็บอกเอาแค่สองสามองค์พอพรสงฆ์ ผมเองก็นี่แหละครับถ่ายให้ชมกัน ครับที่สวยก็ขอบคุณมากนะครับที่ชม พระพรสงฆ์นะครับ อาจารย์เชก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับผมก็เก็บไว้ยี่สิบเดี๋ยวคุณพ่อช่วยเรา เศรษฐกิจไม่ดีค้าขายเปิดร้านมาวันนี้ยังไม่รู้จะยังไม่ได้ขายเลยทักบาทเลยเครื่องสังฆภัณฑ์เต็มร้านเลย เพราะว่าคนไม่ค่อยมีตังค์กันนะครับ ท้ายนี้ท่านโชคดีนะครับ มีความสุขร่ำรวย นะครับค้าขายอะไรก็ขายดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ